สวัสดีครับ แนวต้มยำทะเล เนี่ยอาหารทะเลแหละนะครับ มีคนละครึ่งเนี่ยซื้อมาหลายวันแล้วมันเหลือมันไม่หมดสักทีอ่ะ เนี่ยเอามาทำครั้งนี้ก็ยังเหลืออยู่ดี นะครับ เดี๋ยวหักตะไคร้ทุบๆบุบๆหน่อยหั่นเป็นท่อนๆๆใส่ลงไปนะครับ ปลอกหอมกระเทียม นะบุบๆนิดนึงนะข่าก็หั่นซอยไปใบมะกรูด เด็ดมาสักสี่ห้าใบหลังบ้านนี่แหละพอแล้วนะครับ อาหารทะเล มีอะไรบ้างอะมีปลากระพง อยู่ นี่นี่เลือกหน่อยยังเหลืออีกแหละไม่หมดแน่ มีกุ้งตัวใหญ่หน่อยกุ้งขาว แล้วก็มีปลาหมึก นะเอาแค่สี่ตัวพอ นะกินคนละสองตัวเนาะกุ้งก็คนละสามตัวหกตัว นะครับแล้วก็มีปลากระพงมีหัวกลางๆมั่งอะไรมั่งนะฮะน้ำ อร่อยดี นะเห็ดเข็มทองเห็ดขาว นะครับเอามา ใส่ผสมผสานกันลงไป โอ้หอมอร่อยปรุงรสในน้ำเลยใส่ มะขามเปียกนะที่แกะ เปลือกแล้วเอาไปสัก ก้อนเล็กๆนี่เขาทำเป็นก้อนๆข้างในใส่ถุงแพ็คใหญ่ๆไว้ นะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสฝาเขียว นะซอสน้ำมันหอยใส่ไปนิดนึง โอเคปิดฝานี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวปรุงรสทีหลังหั่นผักชี นะต้นหอม เอ่อใบขึ้นฉ่ายนะฮะแล้วก็ผักชีฝอยมะนาวบีบสักซีกหนึ่งน้ำปลาเขย่าสักเหยาะ น้อยๆนะครับ นะพริกทอดนะเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับบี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 ลงไปอีกสักหน่อย นะลืมอยู่อย่างไงมะเขือเทศลืมใส่อ่าไม่เป็นไรนะแค่นี้ก็อุ้ยสมุนไพร นะสุดยอดนะครับนี่กินแล้วรับรอง เอ่อโควิดนี่ไม่มาย่ำกลายได้เลยนะฮะนี่หนึ่งถ้วยข้าวสวยร้อนๆครับ